รีบดิ่งกันไปเลยนะเพราะว่า คัดเบลก่อน เพราะว่างานศพ เสี่ยบอยก็สำคัญครับเสี่ยบอยก็เป็นเป็นแรงขับเคลื่อนที่ ช่วยลุงช่วยป้านะครับ อยู่ที่จำปาดงนะครับพี่ครับเราก็เลย หารือกันมันต้องไปครับนะต้องไปเพราะว่าผมบอกลุงว่าต้องไปครับงานเสี่ยบอย นะครับเราต้องไปกันนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเสี่ยบอยเขาก็เป็นคนในพื้นที่นะครับ แล้วก็เวลามีงานเสี่ยบอยก็มาช่วยตลอดนะพี่ครับเราก็ โอ้ยใส่พี่ฟัง แล้วก็จะเดินทางไปกันพี่ครับเสร็จตรงนี้แล้วครับส่วนป้าก็ให้พาน้ำมนต์พี่โอม ไปเลี้ยงวันเกิดเนาะกับกับอ่ากับบ่าวนุ
นุอืม
ส่วนผมกับทีมพี่พี่อนุวัฒน์นะครับแล้วก็คุณลุงเราแยกกันแยกแยกกันไป แยกกันไปนะครับเราก็จะไปงานงานศพอ่า อ่าคุณแม่เสี่ยบอยนะครับซึ่งซึ่งเสียได้สองวันแล้วนะครับก็ เมื่อคืนนี้ก็จะไปครับแต่ว่าด้วยความที่ว่า งานลุงเยอะก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำบุญเสร็จแล้วเราก็รีบกลับกัน นะครับรีบกลับไปที่ บ้านเสี่ยบอยก่อนเดี๋ยวโทรหาเสี่ยบอยก่อนเนาะ เดี๋ยวสายตรงหาเสี่ยบอยก่อนนะครับพี่ โทรหาเสี่ยบอยเลย
วัดเลยวัดตรงแยกเลยใช่ไหมพี่
ใช่น่าจะว่า
น่าจะวัดนั้นเลยนะ
เดี๋ยวโทรหาเสี่ยบอยครับเราว่าจะไป
อืมสายตรงสายตรง
ว่าแต่ว่าเสี่ยบอยก็เป็นมีคนที่ดีกับพวกเราตอนที่เราไม่อยู่ใหม่เหมือนเหมือนเขาเป็นเจ้า
เจ้าบ้านนะ
เหมือนเขาเป็นเจ้าบ้านนะเนาะ แล้วก็ เสี่ยบอย
ครับครับผม
ผมผมกับลุงพลกำลังจะไปเด้อครับไปงานแม่เสี่ยบอยเด้อ ฮัลโหล
สัญญาณ
ฮัลโหลได้ยินอยู่ครับ
อ่าผมกับลุงพลกำลังจะเดินทางไปนะครับขอขอแสดงความเสียใจกับเสี่ยบอยด้วยนะครับ
อ๋อจะมาเหรอครับถึงไหนแล้วครับ
ไปครับ ตอนนี้เพิ่งออกจากวัดเดือครับจะรีบเหยียบไปออกกี่โมงครับ
อ๋อผมผมจะออกไอเอาเอาศพลงบ้านประมาณบ่ายโมงบ่ายบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งบอกบอกบอกลุงเลยบอกลุงหน่อย ลุงลุงผมผมกำลังไปนะเสี่ยบอย
บ่าย
ไปกับลุง แล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ ฮัลโหลครับ เอาสัญญาณไม่ดีว่ะ
ต่อไม่ต่อไม่
ไปบอกลุงเหยียบเลยนะครับนะเราเราต้องรีบไปด่วน เดี๋ยวต่อสายหาเสี่ยบอยใหม่ครับ ชนสายสายชนแน่ๆเลย ก็เราเราก็ได้เสี่ยบอยครับตอนที่เรามาอยู่ใหม่ๆนะครับเราก็ต้อง อ่าพอดีตรงวันเกิดพอดีเราก็รีบมาทำที่นี่เสร็จแล้วเราก็ อ่าจะเดินทางไปกันที่บ้านเสี่ยบอยครับที่กุดเรือคำนะครับก็ จากนี้ไปก็มาชั่วโมงหนึ่งนะครับเสี่ยบอยก็น่าจะจะจะรอนะ เดี๋ยวผมโทรหาแกทีนึงว่าว่าไปที่วัดไหนยังไงนะครับเดี๋ยวขอรายละเอียดนิดนึง นะครับ อ้าวสัญญาณไม่ดีเนาะ
ครับลุงออกเดินทางแล้ว
เหรอครับ
ฮัลโหลครับเสี่ยบอยเสี่ยบอยเอาเอาเอาร่างแม่ไปเผาที่ไหนครับฌาปนกิจที่ไหนครับ
อยู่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 วัดกุลคำนี่ครับวัดกุลคำนี่ครับ
อ๋อวัดกุฎคำเนอะ
ครับผม
อ่า
อ่า
ร่างแม่เคลื่อนบ่ายโมงครึ่งใช่ไหมครับ
อ่าเคลื่อนเคลื่อนศพบ่ายโมงครึ่งออกออกจากบ้านบ่ายโมงก็จะไปทำพิธีกรรมอะไรก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนั่นแหละครับ
โอเคโอเคครับผมผมกำลังกับผมกับลุงกำลังเร่งไปด้วยครับ
ใช่ใช่ผมก็ไอ้เรากับท่านนายกผู้ใหญ่บ้านจะมาดูอะไรก็มาหมดผมก็เล่าให้ฟังว่าลุงพลจะมาอยู่
ครับครับก็ก็ขอก็ขอขอแสดงความเสียใจกับเสี่ยบอยด้วยนะครับ
อะไรนะครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม
อ๋อครับผมครับผมครับ
ครับ ครับครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันครับผมเสี่ยบอย
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เจอกันบ่ายสองโมงครึ่งครับผม
ครับครับครับ นะครับก็สายตรงหาเสี่ยบอยเนาะ เราก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับนะเราก็จะเดินทางไปกัน ให้กำลังใจเสี่ยบอยนะครับใน ที่วัดกุดละคำนะครับก็ก็เคลื่อนร่างของคุณแม่นะครับบ่ายโมงครึ่งจากบ้านไปวัดกุดละคำ นะครับกว่าจะทำพิธีเสร็จก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งถึงสามโมงนะครับก็จะฌาปนกิจคุณแม่นะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับเสี่ยบอยด้วยนะครับพวกเราในนามยูทูบเบอร์สายลุงพลนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณแม่นะครับผมเข้าใจ เข้าใจความรู้สึกของอกของการสูญเสียนะครับซึ่งซึ่งซึ่งผมก็ ก็สูญเสียคุณแม่เหมือนกันถอยถอยถอยเอานี้ไปนี้ก็ไปได้แต่แกแกไม่น่าจะ ไปถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็ว
ไม่เหมือนไม่เหมือนอยู่ข้างหลัง
นี่ครับก็คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับอ่า อ่าเสี่ยบอยด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับนะ พวกเราก็จะร่วมกันทำบุญใส่ซองให้กับอ่า อ่าคุณแม่นะครับคุณแม่ของของเสี่ยบอย นี่ครับที่ครับลุงก็รีบนะครับลุงก็รีบที่จะเดินทางกันไปนะครับ เสร็จออกจากวัดบ้านเดือนะครับก็จะมุ่งหน้ากันไปเลยนะครับในซีท่าน นะครับก็ ผมก็เห็นทราบข่าวอยู่นะครับทราบข่าวอยู่แต่ก็ต้องรอคุณลุงไปด้วยกัน นะครับทราบข่าวอยู่นะครับ เราก็ให้กำลังใจนะครับ เสี่ยบอยหมูสดนะครับก็ขอให้เสี่ยบอยนะครับจงสู้ๆนะครับ ผมเข้าใจของอกดีของการสูญเสียนะครับผู้เป็นแม่ผมก็เพิ่งเสียแม่ได้ไป ปีฟ้าเกือบสองปีพฤศจิกายนครบรอบสองปีนะครับนะที่การจากไปของคุณแม่ผมนะครับก็ เข้าใจของอกเสี่ยบอยนะครับก็ขอให้เสี่ยบอยสู้ๆนะครับพวกเรา เอฟ ซี เดี๋ยวฝาพวกเรา เอฟ ซี เราก็ให้ เราก็นะครับเป็นกำลังใจให้กับเสี่ยบอยนะสิครับนะลุงพลก็เป็นคนที่มีน้ำใจ ไม่เคยลืมนะครับในวันที่เสี่ยบอยมาช่วยหาตรงหาเต็นท์นะครับในวันที่เรามีงงมีงานก็มีเสี่ยบอยแล้วก็ชาวบ้านนะครับ มาช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับนะ นะครับที่ท่านก็นะครับเดี๋ยวผมนะครับกับจ่าเอ็มยูนายครับก็ขออนุญาตนะครับ นะครับ
<laughs> ยังยังยังเอาลงก่อนพี่ลงก่อน
สวัสดีครับนะ นะครับผมกับเสี่ยบอยผมกับจ่าเอ็มก็ขออนุญาตเดินทางนะครับไป ร่วมงานกับคุณแม่นะครับนะ
ครับผม
แม่เพื่อนชื่ออะไรไม่รู้นะ
ไม่รู้พี่แต่เราไปดู
ผมผมจำจำชื่อไม่ได้ครับ
ต้องไปดู ไปดูอายุไปดูอายุไปดูชื่อเนาะ
ใช่ครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ สุดช็อกนี่จ่าเอ็ม
ฮะ ช็อกเหรอ นี่ครับลุงก็ดิ่งมาเลยนะครับผม เพื่อที่จะไปร่วมงานนะครับไปให้กำลังใจนะครับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ข้างหลังก็จะมีบ่าวมืดนะครับบ่าวมืด ตามมาหนึ่งคัน ส่วน ลุงจิมลุงพันธ์น่าจะไปรอถนนใหญ่ละ
ลงรถต้องรีบกลับ
ช่องใหญ่กำลังลงครับตอนนี้ ทันช่องใหญ่แล้วครับผม อ่าเจ็ดนาทีละเจ็ดนาทีแล้ว ขากลับน่าจะไวอยู่ครับเพราะว่าเราไม่ไม่ต้องไปอ้อมเส้นเดิม เราเข้า บ้านอินแปงเลย เข้า เหล่าอุดมนะครับเหล่าอุดมเข้าคำชะโนดไม่ผ่านคำชะโนดแล้วยิงเข้าเรือคำเลยนะครับผม ทาดาฟาร์ม ยาดาฟาร์ม นี่ครับถนนหลักแล้วนะครับถนนเส้นนี้เป็นถนนไปบึงกาฬนะครับผมเส้นนี้ เรียบโค้ง โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางไปเจอกันที่งาน แม่ของเสี่ยบอยนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ